สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ กับหมอรุตยิปซีนั่นเองนะฮะ กับช่อง ดูเกน so good ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ สำหรับคลิปการดูดวงทำนายดวงวันนี้เป็นของราศีมังกรนั่นเองครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ฮะ ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมอัดวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงนะฮะ ก็ย้ำอีกสักครั้งนะฮะ ใครที่สนใจอยากดูดวงเม้นมาใต้คลิปได้นะฮะ มาปรึกษามาพูดคุยกันได้เลยครับ เราไปดูผลการทำนายของชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์กันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรักการงานการเงิน หรือวิธีเสริมดวงการสะเดาะเคราะห์ หรือการทำบุญนั่นเองนะฮะ โดยเฉพาะด้านความรักแล้วแล้วก็ ใครที่ยังโสดอย่าลืมนะฮะ ฟังกันดีๆ และคนที่มีคู่ก็ควรฟังเช่นกันนะฮะ คำทำนายนะฮะ ซึ่งก็เป็นภาพรวมของชาวราศีมังกรนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะฮะ ดวงการงานกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเขาบอกว่างานเข้างานเข้าคืองานเยอะนั่นเองนะฮะ ทำงานหนักแต่คุณเองเป็นคนที่ลุยไม่หวั่นไหว ไม่ว่างานจะเข้ามาในรูปแบบไหนหรือจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะฮะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วเคลียร์เร็ว บางงานเป็นหัวหอกประจันบานเลยทีเดียวนะ คือหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าระดับปฏิบัติการ คือเป็นผู้นำนะครับในการทำงานร่วมกับทีม แต่ถ้าเรื่องภายในควรใช้ปัญญา อย่าใช้อารมณ์นะฮะ คือหมายความว่าถ้าแก้ปัญหาแล้ว ควรใช้สติให้มาก อย่าใช้อารมณ์เป็นผู้นำนะฮะ ซึ่งคุณเองก็อาจจะเสียเปรียบนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งก็อาจจะได้โอกาสใหม่ๆ มีคนให้ตำแหน่งใหม่ๆ ขึ้นเงินเดือน หรือได้งานใหม่นั่นเอง ฟ้าอาจประทานพรสิ่งดีๆมาให้คนนั้นให้ หรืออาจจะมีคนชวนไปทำงาน อืม ที่ดีกว่า กรณีงานที่เดิมไม่ตอบโจทย์สำหรับชาวราศีมังกรนั่นเอง แล้วก็จะได้เริ่มหางานใหม่ ช่วงนี้นะฮะ ก็มีโอกาสได้งานที่คุณเองพอใจเช่นกันครับ ถ้าสมัครงานควรแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนฮะ คือสวัสดีไว้ก่อนนะฮะ อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วามนะครับ อ่า นั่นก็เป็นดวงการงานนั่นเองนะฮะ มีงานก็ต้องมีเงินครับ ไปดูดวงทางด้านการเงินกันต่อเลยดีกว่านะฮะ การเงินดี ถึงดีมากกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งตัวคุณเองก็เป็นคนที่หาเงินได้คล่องได้แคล่งนะครับ หาเงินง่ายนั่นเอง ปัญหาแก้ไขได้ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของคุณนั่นเองนะฮะ ก็อาจจะมีเงินเข้ามาตลอดแบบไม่ขาด แต่ก็มักใช้เงินเก่งเช่นกันนะฮะ คือได้มาก ก็ใช้เก่งนั่นเองนะ ระวังเรื่องนี้ดีๆนะครับ สายเปย์เพื่อความสุขกับการกินอยู่ เปย์ตัวเองบ้าง เปย์คนอื่นบ้างนะฮะ ในเรื่องการใช้เงินนั่นเอง ก็ ระวังการใช้จ่ายดีๆนะครับ จ่ายเงินเพราะเสน่หาก็อาจจะมีนะครับ นี่ ดวงนี้มีพลังที่ดีทีเดียวครับ ดวงอธิษฐานคิดบวกถึงเงินที่ปรารถนาเพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นนั่นเองนะฮะ ดึงดูดสิ่งที่คุณเองต้องการฮะ ดวงอธิษฐานจิตพลังคิดบวกนั่นเองนะครับ ไปดวงทางด้านความรักกันเลยดีกว่าเนี่ยหลายคนคงอยากรู้แล้วสิ ว่าเป็นยังไงฮะ โดยเฉพาะคนโสดนะครับ การรู้ความต้องการของตนเองนะครับ บวกกับการรักและให้คุณค่าตนเอง ทำให้ค้นหารักที่ต้องการได้แน่นอนครับ อาจจะได้พบรักคนอายุที่ต่างกัน บางคน ยังอยากอยู่แบบตัวคนเดียวก็มีนะฮะอ่า อยู่คนเดียวแบบอิสระเสรีเหนืออื่นใดนะครับ แต่ก็พลัด ตกหลุมรักใครคนนั้นอีกเช่นกัน จริงๆคือแบบอาจจะอยากอยู่คนเดียว แต่ด้วยดวงชะตาฟ้าลิขิต อาจไปตกหลุมรักใครบางคนนะครับ ซึ่ง มีสัญชาตญาณดีนั่นเอง ดวงหญิงถ้าเป็นดวงหญิงนะฮะ ระวังรักกับคนที่มีเจ้าของอันนี้ขอเตือนเลยฮะสำหรับผู้หญิง คนที่มีคู่อยู่แล้ว บางคู่ต่างคนต่างมีกิจกรรมส่วนตัว จัดกิจกรรมหวานๆกันสักหน่อยนะฮะ เพิ่มความโรแมนติก นี่เพิ่มสีสันให้กับชีวิตคู่ของคุณจะได้ไม่จืดชืดนะฮะ อย่าปล่อยให้ คนนู้นเหงาคนนี้เหงานะฮะ ไม่ดีครับ แต่งองค์ทรงเครื่องให้งดงามสละสลวยสักหน่อยนะฮะ ตื่นขึ้นมาเอาอกเอาใจนุ้งหนิงกัน เพิ่มความหวานกันสักนิดเพื่อชีวิตคู่จะได้ไม่เงียบเหงากันนะครับ อันนั้นก็เป็นดวงของทางด้านความรักนั่นเองนะฮะ ไปต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพนะฮะ เบิกบานครับ เบิกบานหมายถึงร่างกายคุณเองนั้นแข็งแรงแน่นอนนะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจกันไปนะฮะ ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ กินอาหารเก่งเจริญอาหารนะฮะ ควรออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักเพราะการเจริญอาหารของคุณนี่เองนะ คือ หมายถึงว่าอาจจะชอบกินไปที่นู่นที่นี่ ที่ไหนรีวิวว่าดี คุณก็ตามไปกินนั่นเอง เลยอาจต้องควบคุมน้ำหนักและก็ อาหารการกินและควรหมั่นออกกำลังกายด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะเตือนก็คือช่วงนี้อาจจะเจอเหตุวุ่นวายเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ ก็จงใช้สติและก็ใจเย็นๆให้มากนะฮะ ไม่ควรวู่วามใช้อารมณ์มากเกินไป ซึ่งมิฉะนั้นก็จะเจ็บตัวหรือเกิดคดีความได้เช่นกันนะฮะ เราไปดูวิธีเสริมดวงของ ชาวราศีมังกรดีกว่านะฮะ ก็ควรทำบุญเกี่ยวกับรองเท้า ถุงเท้านะฮะ ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนยากจนนั่นเองนะฮะเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อลดทอนความวุ่นวาย หรือเหตุที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายที่คุณเองอาจจะเจอได้ในช่วงนี้เดือนนี้กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยผม MARUT24 นะครับ คลิปหน้าจะเป็นของชาวราศีอะไรอย่าลืมกดติดตามนะครับเม้นมาพูดคุย ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังมาเม้มคุยกันและแชร์นะฮะอย่าลืมกด subscribe และติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ